ปูนาขาเกสดๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทำกับข้าวกินเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะตำปูก่อนเลยค่ะ แล้วเอาไปกรองนะคะ ใช้แต่น้ำมันนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะละเอียดอ่อนนิดหนึ่งนะคะ ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นหน่อไม้ดองนะคะ พอเราไปกรองแล้วเราก็จะได้น้ำปูแบบนี้นะคะ เอามาตั้งไฟให้เดือดเลยค่ะ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะข้นๆประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเอาพริกแกงนะคะที่เรามีนะคะไปผัดกับน้ำมันให้หอมๆหวนๆเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ใครมือใหม่อย่าผัดน้ำมันนานไปนะคะ มันจะไหม้ค่ะ ถ้ามันไหม้พริกแกงเราจะขมนะจ๊ะเพราะเก๋อะแต่ก่อนอะทำกับข้าวไม่เก่งอะเคยนะผัดพริกแกงไหม้อะแล้วไปแกงอะมันจะออกรสขมๆนะคะ ขั้นตอนนี้ใครมือใหม่ระวังนะคะ พอเราได้พริกแกงที่หอมๆแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำปูนะคะที่เราทำไว้นะคะ นี่ค่ะก็จะใส่ไปนะคะ วันนี้เก๋จะต้องไปทำงานด้วยก็อาจจะถ่ายคลิปมาไม่ครบขั้นตอนนิดหนึ่งนะ เพราะฉันก็ต้องไปอาบน้ำแต่งตัวด้วย แล้วก็มาถ่ายคลิปให้พวกเธอด้วย เพราะเมนูเนี้ย มันหากินยาก อยากให้ลองกินดู เพราะแม่เก๋เคยกินตอนสมัยเด็กๆ เขาบอกว่าเมนูเนี้ยอร่อย ต้องลองกิน นี่ค่ะ พอได้น้ำปูนะคะ ก็จะเอาไปผสมกับพริกแกงนะคะ เมนูเนี้ยอร่อยคล้ายๆกับแบบว่าน้ำยาขนมจีนอะที่มันเป็นเนื้อปลา แต่อันเนี้ยมันจะเป็นเนื้อปูนะ แล้วก็บ้านเก๋จะใส่หน่อไม้เพิ่มเติมไปด้วย แล้วก็ใส่ปูไปด้วยนะคะ ขั้นตอนก็ตามนี้เลยง่ายๆ ใครอะไม่เคยกินอะลองทำกินนะ อร่อยนะเธอบอกเลย ใครไม่ได้กินเมนูนี้ถือว่าพลาดนะคะ เพราะว่าอร่อยมากนะ น้ำกะทินะคะ จะใช้เป็นกะทิกล่องสำเร็จรูปนะคะ เรา ก็เป็นคนเมืองนะคะ ก็ขี้เกียจคั้นกะทิแหละเนาะ ก็เอากะทิกล่องใครสะดวกคั้นกะทิก็คั้นกะทินะ พอน้ำเดือดนะคะ เราก็จะใส่หน่อไม้ลงไปนะคะ หน่อไม้เจ้านี้อ่อนเก๋ซื้อหน่อไม้ร้านนี้กินเป็นประจำนะคะ หน่อไม้อ่อนนะคะ ก็จะเอามาหั่นก่อนไปแกงนะคะ เพราะมันจะได้ชิ้นพอดีคำ นี่ค่ะ พอเราใส่หน่อไม้ไปนะคะ ก็จะปรุงรสตามใจชอบเลย เมนูนี้แม่เก๋จะไม่ใส่ผงชูรสนะคะ เขาจะใส่เป็นรสดีนะคะ มันจะกลมกล่อมอร่อยนะคะ บอกเคล็ดลับนิดหนึ่งนะ ก็จะชิมไปปรุงไปนะคะ เอารสตามที่เราชอบเลย พริกแกงสำเร็จรูปแม่เก๋อาจจะตำเครื่องตำอะไรไปเพิ่มนะ ขั้นตอนนี้ไม่ได้ถ่ายไว้นะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่ปูนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเก๋ก็จะตักไปกินที่ทำงานด้วย เพราะมันน่ากินมากเลย บอกก่อนนะตอนเช้าว่าเก๋จะไม่กินข้าวนะ เก๋จะกินแค่กาแฟกับขนมนะ ส่วนมื้อเที่ยงก็เดี๋ยวจะกินแกงเนี่ยแหละค่ะ ตักไปกินที่ทำงานด้วยเสร็จแล้วน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินที่ทำงานกันให้พวกเธอดูนะจ๊ะ นี่ค่ะ ถึงที่ทำงานตอนเที่ยงนะคะจัดใส่จานอุ่นไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะ จะกินคู่กับข้าวไรเบอรี่ปลาชิโชะนะคะ เที่ยงก็จะนั่งกินข้าวไปเมาส์มอยไปนะคะ เพราะน่าจะไม่ได้ไปกินข้าวข้างนอกวันนี้เรามีกับข้าวเราก็กินกับข้าวที่เรามีไปนั่นแหละจ้ะก็มีความสุขมากเลยนะคะ รสชาติอ่ะมันจะเผ็ดๆเข้มข้นเข้มข้นเป็นแกงกะทิที่เข้มข้นเพราะเราใส่เนื้อปูที่แม่เก๋ตำไปด้วยมันก็เลยอร่อยนะ เลิศค่ะ เข้มข้นอร่อย แล้วหน่อไม้เจ้านี้มันอ่อนมันไม่เปรี้ยวมันเขาดองมาดีด้วยไง ก็คืออร่อยสุดๆค่ะมือเมนูนี้นะคะ แล้วก็จะตัดเผ็ดด้วยปลาชิโชะนะคะ ที่เตรียมมานะ กับข้าวฝีมือแม่อร่อยที่สุดแล้วค่ะ วันนี้ไปก่อนนะจ้าบาย